รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อพูดถึงพิซซ่านะครับก็ต้องยอมรับนะฮะว่าพิซซ่าเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของอิตาเลียนที่แม้แต่คนไทยก็ชอบเหมือนกันครับพิซซ่าเนี่ยจัดว่าเป็นเจ้า flatbread ประเภทหนึ่ง flatbread ก็คือเป็นขนมปังที่มีลักษณะบางๆนะครับปกติแล้วเวลาที่เราจะทานพิซซ่าเราก็ต้องไปตามร้านพิซซ่าใช่ไหมครับซึ่งเขาจะมีเตาอบใหญ่ๆหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเราจะทำพิซซ่าเองที่บ้านได้หรือนะครับจริงๆแล้วเราสามารถทำได้นะครับเตาอบเล็กๆที่บ้านเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันแต่เราจะต้องประยุกต์ให้มีเทคนิคที่เหมาะสมครับเรื่องราวของเนื้อหาในวันนี้ที่ผมจะนำมาแบ่งปันเป็นเรื่องราวของพิซซ่านะครับเราจะมาทำแป้งพิซซ่าโดพื้นฐานกันซึ่งแป้งตัวนี้เราก็จะนำมาทำเป็นพิซซ่านะครับซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ทำได้หลากหลายหน้าทีเดียวครับนอกจากนั้นเราก็จะมาทำพิซซ่าในรูปแบบพับครึ่งปิดหน้าที่เขาเรียกกันว่าคอลโซนรวมถึงการประยุกต์นำเอาแป้งพิซซ่าโดพื้นฐานมาทำเป็น breadstick ครับและนี่ก็คือบทเรียนในวันนี้กับบทเรียนพิซซ่าครับ ในการทำพิซซ่านะครับหลายๆคนก็จะไปซื้อตัวแป้งพิซซ่าแช่แข็งสำเร็จรูปบ้างละนะครับแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวแป้งพิซซ่าโดพื้นฐานเนี่ยครับทำไม่ยากเลยครับส่วนประกอบที่เราต้องการก็เป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่เหล่านักอบมักจะมีติดบ้านอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีเป็นน้ำเป็นน้ำตาลเป็นเกลือนะครับหรือว่าเป็นยีสต์นั่นเองนะครับและในการทำพิซซ่าโดแบบพื้นฐานที่บ้านของเราต้องการส่วนประกอบดังนี้ครับ ยีสต์แห้งสองช้อนชาน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา น้ำอุ่นสามร้อยมิลลิลิตร แป้งสาลีอเนกประสงค์สี่ร้อยห้าสิบกรัม น้ำมันมะกอกสามช้อนโต๊ะ และเกลือหนึ่งช้อนชา ในการที่เราทำพิซซ่าโดที่บ้านนะครับอาจจะแตกต่างจากทางร้านอาหาร ร้านอาหารเขาอาจจะใช้ยีสต์สดใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราจะนำมาทำเองที่บ้านเพื่อความสะดวกสบายเราใช้ยีสต์แห้งครับ ยีสต์แห้งมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นผงๆลักษณะสีออกเอ่อเหลืองน้ำตาลนิดๆนะครับ วันนี้ในสูตรของเราเนี่ยเราใช้สองช้อนชาครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตบางยี่ห้อเขาจะมีผนึกเป็นซองเล็กๆ ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดกรัมเปรียบเทียบกันนะครับก็เท่ากับประมาณสองช้อนชาพอดีครับเอาละครับในการจะใช้ยีสต์นะครับเราจะใช้น้ำอุ่นครับน้ำอุ่นอุ่นแค่ไหนอุ่นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นหมายความว่าเวลาที่เราเอานิ้วแตะลงไปเนี่ยครับก็เรียกว่าร้อนสบายๆนะครับใส่ยีสต์ลงไปครับผม ยีสต์เนี่ยเขาจะทำงานดีขึ้นเมื่อมีน้ำตาลเราใช้น้ำตาลทั้งหมดครึ่งช้อนชาครับ เราจะทิ้งตัวส่วนผสมของยีสต์นะครับไว้ประมาณห้านาทีครับบนผิวหน้าของเขาจะมีลักษณะเป็นฟองบางๆนั่นหมายความว่ายีสต์ของเรายังทำงานได้ดีอยู่นะครับในระหว่างที่เราคอยยีสต์ทำงานนะครับมาดูตัวแป้งฮะวันนี้ผมใช้แป้งสาลีซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทั้งแป้งสาลีอเนกประสงค์และก็แป้งขนมปังนะครับวันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ครับใส่เกลือลงไปครับผม เราจะใส่เกลือลงในแป้งนะครับเราจะไม่เอาไปผสมกับตัวน้ำตัวยีสต์เพราะปกติแล้วเนี่ยครับน้ำตาลเป็นอาหารของยีสต์แต่เกลือเนี่ยครับเอ่อเป็นศัตรูของยีสต์เรียกว่าอย่างนั้นละกันเราเลยเอามาผสมกับตัวแป้งแล้วก็คนให้กระจายกระจายดีครับ สังเกตดูในน้ำอุ่นที่เราใส่ยีสต์ไว้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนฟองอากาศฟูๆนะครับแปลว่ายีสต์ของเราเนี่ยยังทำงานได้ดีครับใช้ชามผสมใบใหญ่ๆนะครับเราใส่ส่วนประกอบของแป้งแล้วก็เกลือที่เราผสมกันไว้ลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เขี่ยตรงกลางให้มีลักษณะเป็นหลุมนะฮะ แล้วเราก็ใส่เจ้าตัวส่วนประกอบยีสต์ลงไปครับ นอกจากนั้นนะครับในการทำให้แป้งมีความนุ่มนะครับเราจะใช้น้ำมันมะกอก สามช้อนโต๊ะครับ เราคนจากด้านนอกนะครับเข้าตรงกลางที่มีลักษณะเป็นน้ำอย่างนี้นะฮะ คนจนแป้งมีลักษณะที่จับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆนะครับนะฮะแบบนี้นะครับ เราก็จะคนต่อยากแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้มือของเรานวดฮะ สำหรับคนที่ไม่อยากจะนวดด้วยมือนะครับเราสามารถใช้เครื่องนวดได้นะครับก็ใช้เครื่องเครื่องผสมอาหารเนี่ยแหละครับเครื่องผสมอาหารเขาก็จะมีหัวตีตะกร้อหัวตีใบพัดแล้วก็หัวตีตะขอให้เราใช้หัวตีตะขอในการนวดแป้งครับ เราสังเกตดูนะครับหลังจากที่เรานวดไปเรื่อยๆเนี่ยครับแป้งจะติดมือเราน้อยลง แล้วเขาก็จะกลายเป็นโดที่เนียนดีครับ เรานวดจนแป้งเนี่ยเขามี elastic นะครับ รู้ได้ไงว่ามี elastic ลองดูนะครับสมมุติเราตัดออกมานิดนึงเนี่ยฮะเราคลึงเขาออกมาเนี่ยนะครับ เป็นแผ่นบางๆนะฮะ เนี่ยครับเขาสามารถยืดตัวได้นะครับและยังเกาะตัวกันก็คือว่าไม่ขาดแปลว่าใช้ได้แล้วครับ เราจะเอาตัวโดตัวนี้ครับมาทิ้งไว้ในชามผสมใบเดิมนะฮะ แล้วก็หาพลาสติกคลุมหลวมๆนะครับบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้จะใช้อะไรใช้ถุงก๊อบแก๊บได้นะครับใส่โบลงไปในถุงก๊อบแก๊บเลยนะฮะคลุมไว้อย่างนี้ครับ ประมาณเท่านี้ฮะพอแล้วครับหลวมๆนะครับทิ้งไว้ประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงให้เขาขึ้นตัวขึ้นมาประมาณสามเท่าครับ อ่านี่นะฮะเรียกว่าขึ้นประมาณสามเท่าตัวเรารู้ได้ไงว่าพอแล้วนะครับเอานิ้วจิ้มแป้งนวลนิดหนึ่งนะครับลอง กดลงไปตรงตัวกลางโดเนี่ยครับ เขาจะบุ๋มเป็นสะดือโบอย่างเงี้ยและจะไม่เด้งตัวกลับนะครับแปลว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งออกมาแบ่งนะครับ ตัวน้ำหนักแป้งทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้เป็น สี่ ชิ้นเพื่อเอ่อทำสูตรของพิซซ่าหลายๆสูตรนะครับนะฮะเรานวดนิดนึงครับ เวลาที่เรานวดเห็นไหมครับ อากาศเขาก็จะออกเขาก็จะก้อนเล็กลงนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนครับผม เราปั้นเป็นกลมก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลงตรงกลางฮะ นะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ครึ่งของครึ่งครับ เราแบ่งออกมาแบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าเรายังไม่ต้องการทำพิซซ่าตอนนี้ เราสามารถใช้พลาสติกถนอมอาหารนะครับ ห่อไว้ได้ครับ ห่อให้มิดชิดทั้งลูกเลยนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปแช่ในตู้เย็นครับ การแช่ในตู้เย็นก็จะเป็นการหยุดไม่ให้เขาเอ่อขึ้นตัวต่อนะครับ เราสามารถเก็บได้ สอง วัน เมื่อเราต้องการนำมาใช้ก็แค่นำออกมาพักที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ใช้งานได้ทันทีครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนประกอบไม่กี่อย่างและนี่ก็คือแป้งโดพื้นฐานของพิซซ่าครับ ในช่วงที่แล้วนะครับเราได้ทำตัวแป้งพิซซ่าโดพื้นฐานกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมาทำตัวพิซซ่ากันครับ พิซซ่าเนี่ยครับเอ่อเวลาถ้าเราไปทานตามร้านอาหารเขาจะมีเตาอบพิซซ่าโดยเฉพาะ ซึ่งจะเป็นเตาอบที่มีลักษณะที่มีความร้อนสูง มีความร้อนค่อนข้างจะเสถียรนะครับ เวลาที่เราจะมาใช้เตาอบบ้านเนี่ยนะครับ หลายๆ คนจะต้องมีตัวช่วยนิดนึง ตัวช่วยแรกก็คือ pizza stone ครับ pizza stone ก็จะเป็นแผ่นหินลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยอะไรครับ จะช่วยอมความร้อนครับ ในเวลาที่เราจะทำพิซซ่าเนี่ยครับ เราจะต้องเอา pizza stone แผ่นนี้เข้าไปทิ้งไว้ในเตาอบสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็อบให้ร้อนดีนะครับ เพื่อที่ว่าให้เขาอมความร้อนเยอะๆ เวลาที่เราวางแป้งพิซซ่าลงไปแล้วเนี่ย จะทำให้ตัวแป้งพิซซ่าเนี่ยมีความกรอบแล้วก็สุกเร็วยิ่งขึ้น แต่ในวันนี้ผมจะไม่ใช้นะฮะเพื่อความยุติธรรม เพราะเชื่อว่าหลายๆบ้านคงจะไม่มี เราจะใช้เตาอบที่บ้านของเรานี่แหละครับ แต่เราจะต้องมีทริคในการที่ช่วยให้เขามีความร้อนที่เสถียรและความร้อนที่ฉับพลันนะครับ ง่ายๆครับผมเราเปิดเตาอบไว้เลยที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ในขณะเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมจะต้องเอาถาดที่เราจะใช้อบพิซซ่าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถาดใบเล็กแบบนี้นะครับ ผมใช้ถาดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ นิ้ว หรือว่าจะเป็นถาดอบแบบนี้ก็ตามนะฮะ เราใส่เข้าไปในตัวเตาพิซซ่าของเราเลย ใส่เข้าไปเพื่อทำไมครับ เพื่อ warm ให้เขาร้อนจัดๆนะครับ เวลาที่เราเอาแป้งลงไปวางเนี่ยแทนที่เราจะวางบนถาดที่ยังไม่ร้อนแล้วนำเข้าไปเนี่ยเราจะนำแต่ตัวแป้งเข้าไปแล้วไปวางบนถาดที่ร้อนๆอยู่นะครับ และในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำพิซซ่าแบบ basic พื้นฐานง่ายๆกันก่อน ซึ่งส่วนประกอบที่เราต้องการเนี่ยมีไม่กี่อย่างเลยครับ พิซซ่าโดพื้นฐานเศษหนึ่งส่วนสี่สูตรหรือสองร้อยกรัมชีสมอสซาเรลล่าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยชีสพาร์มิซานสองช้อนโต๊ะน้ำมันมะกอกครึ่งช้อนชาโหระพาอิตาเลียนสำหรับตกแต่งโรยหน้าและในการทำซอสพิซซ่าพื้นฐานเราต้องการมะเขือเทศบดละเอียดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยกระเทียมบดครึ่งกลีบเกลือและพริกไทยสำหรับปรุงรสครับตัวพิซซ่าซอสเนี่ยนะครับโดย basic แล้วเนี่ยเราใช้มะเขือเทศบดฮะซึ่งเขามีขายสำเร็จรูปเป็นกระป๋องลักษณะนี้นะครับไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าบางคนชอบทาไปเยอะๆพอทาไปเยอะๆเนี่ยปัญหาก็คือว่าแป้งพิซซ่าจะไม่สุกครับเราใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับไม่ต้องเยอะครับปรุงรสก็ง่ายๆครับเพราะว่าต้องบอกว่าอันนี้คือมะเขือเทศบดจริงๆนะฮะไม่มีส่วนประกอบอย่างอื่นเลยเราก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทยครับกระเทียมเราไม่ต้องใช้เยอะครับผมเราใช้สักครึ่งกลีบก็ได้ครับนะฮะผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับตอนนี้ตัวแผ่นพิซซ่าของผมเนี่ยร้อนดีละที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับเราลองกะระยะแล้วกันผมใช้ประมาณสิบนิ้วนะฮะซึ่งแป้งสองร้อยกรัมเนี่ยครับเหมาะกับพิซซ่าขนาดประมาณสิบนิ้วพอดีเพื่อการทำงานง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะวางเขาบนกระดาษไขครับเราจะได้ยกไปทั้งแผ่นง่ายๆนะฮะถ้าเผื่อใครกะไม่ถูกหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะวาดรูปวงกลมไว้ก็ได้นะครับแต่ของเราง่ายๆครับไม่ต้องห่วงอะไรเอาละนวดแป้งเล็กน้อยนะครับการรีดแป้งบนกระดาษไขเนี่ยครับเห็นไหมฮะทำให้เรารีดง่ายพิซซ่าที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนฮะคนอิตาเลียนจะทานพิซซ่าที่ค่อนข้างบางนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพิซซ่าสไตล์อเมริกันเนี่ยจะหนาๆนะครับชีสเยิ้มๆอ่าเสร็จละเรียบร้อยนะครับก็ก็ดูกลมเหมือนกันนะฮะสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับก็คือว่าเเราจะเอานิ้วของเราเนี่ยนะครับนะฮะนิดนึงจิ้มให้เป็นขอบๆครับอย่างน้อยก็คือเวลาที่เราทาซอสเนี่ยครับซอสจะไม่ไหลเกินนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลงเครื่องต่างๆลงไปได้เลยเอาตัวซอสลงก่อนครับถ้าสำหรับคนที่ห่วงดูแลเรื่องน้ำหนักนะครับอยากจะทำให้เขาเป็นอาหารว่างง่ายๆเบาๆผมแนะนำว่านำเข้าอบเลยก็ได้แต่บางคนที่รู้สึกว่าชอบชีสนะครับก็สามารถใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันครับชีสที่คนไทยนิยมเหนียวเหนียวยืดๆก็จะเป็นชีสมอสซาเรลล่านะครับเราซื้อแบบที่ขูดมาแล้วก็ได้นะครับหรือจะมาขูดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นพาร์มิซานนะครับพาร์มิซานเราเอ่อเขาก็จะให้ความหอมนะครับมีรสเค็มอ่อนๆเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเพื่อความสีสวยตรงรอบๆนะฮะเราอาจจะทาด้วย olive oil เล็กน้อยนะครับนะครับทารอบๆเขาก็จะได้มีสีเงาๆนะครับเป็นกระหย่อมกระหย่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าเบื่อมือเราใหญ่นะฮะเราเอามือช้อนลงไปเลยนะฮะทั้งมือถ้ามือเราเล็กโอ้หิ้วไม่ไหวง่ายๆครับ อ่าถาดอบพิซซ่าของผมนะครับร้อนนะครับ นะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ ขยับขยับให้เขาอยู่กลางๆนะครับแล้วก็นำเข้าอบครับ เราใช้เวลาในการอบนะครับไม่นานครับแค่สิบสองนาทีเท่านั้นเองครับ ในการทำพิซซ่านะครับนอกจากมะเขือเทศซอสมะเขือเทศนะครับที่เราทาลงไปที่หน้าเนี่ยนะครับบางคนถ้าเบื่อชอบรสชาติของมะเขือเทศเนี่ยนะฮะเราสามารถใส่อย่างอื่นลงไปเพิ่มได้นะครับอาจจะหั่นมะเขือเทศเป็นแว่นๆหรือบางคนก็อาจจะหั่นครึ่งมะเขือเทศเชอร์รี่โรยหน้าก็ได้นะครับส่วนตัวเนื้อสัตว์เนี่ย สูตรแรกของเราเราไม่ได้ใส่นะครับแต่จริงๆจะบอกว่าตัวเนื้อสัตว์นี่เราใส่ได้นะครับผม สุกแล้วทุกอย่างนะครับเราก็สามารถตัดหั่นได้เลยฮะ นะ โอเคผมเสิร์ฟแบบง่ายๆนะครับวันนี้เราไม่มีใส่เนื้อสัตว์ไม่มีใส่เลยทั้งนั้นนะฮะเราฉีกเนี่ยครับโหระพา ซึ่งเป็นโหระพาอิตาเลียนนะฮะลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสีสันน่ารับประทานมากแล้วตัวตัวครัสก็จะมีลักษณะที่บางนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะกรอบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าพื้นฐานในสไตล์อิตาเลียนสูตรแรกที่เรานำมาฝากกันครับ นอกจากพิซซ่าแบบพื้นฐานที่เป็นพิซซ่าหน้าเปิดที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับยังมีรูปแบบของพิซซ่าที่แตกต่างก็คือพิซซ่าแบบปิดหน้านะครับหรือพับครึ่งนะฮะพิซซ่าตัวนี้มีต้นกำเนิดที่เมืองเนเปิลในอิตาลีนะครับเขาเรียกกันว่าคาวโซนครับซึ่งในการทำคาวโซนเนี่ยนะครับส่วนประกอบเนี่ยก็เหมือนกับพิซซ่าทั่วไปเลยครับสำหรับตัวเครื่องคุณผู้ชมก็สามารถใส่ได้ตามใจนึกเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือแค่การขึ้นรูปเท่านั้นเองครับวันนี้เราจะมาทำคาวโซนกันครับและในการทำคาวโซนสิ่งที่เราต้องการมีดังนี้ครับพิซซ่าโดพื้นฐานเศษหนึ่งส่วนสี่สูตรหรือเท่ากับสองร้อยกรัมนั่นเองนะครับ ชีสมอสซาเรลล่าเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยชีสพาร์มาซานสองช้อนโต๊ะน้ำมันมะกอกครึ่งช้อนชาเราใส่ซาลามี่หกสิบกรัมผักโขมหนึ่งถ้วยครับสำหรับตัวซอสพิซซ่าพื้นฐานนะครับเราใช้มะเขือเทศบดละเอียดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย กระเทียมบดครึ่งกลีบ เกลือและพริกไทยสำหรับปรุงรสครับ ตัวซอสมะเขือเทศก็เหมือนเดิมนะครับนะฮะบดกระเทียมปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะฮะแล้วก็พักไว้ครับ ตัวแป้งโดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมเราสามารถทำ ไว้ล่วงหน้าได้สองวันนะครับ นวลแป้งนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตบอากาศออกครับเท่านี้เองจริงๆสำหรับตัวคาโซนนะครับเราจะทำเป็นชิ้นใหญ่สิบนิ้วเหมือนเมื่อกี้ครับแล้วก็พับครึ่งปิดก็ได้หรือว่าถ้าเบื่อบางคนอยากจะทำเป็นแบบว่า ขนาดพอดีหนึ่งคนรับประทานไปเลยนะครับผมแนะนำว่าเราสามารถแบ่งครึ่งฮะ เราอบเหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิสองร้อยยี่สิบองศาแล้วก็อย่าลืมใส่ถาดที่เราจะเอาไว้วางตัวพิซซ่าของเราเนี่ยเข้าไปอุ่นด้วย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับให้ร้อนดีอ่าเราคลึงให้เขามีลักษณะกลมครับ อ่าและนะครับนวลครับผม พิซซ่าสไตล์อิตาเลียนจะต้องบางนะครับ อ่านะครับทำเป็นแผ่นกลมๆนี้ครับหกนิ้วครับ เราได้คาโซนทั้งหมดสองชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ลงไปครับเราใช้ชีสมอสซาเรลล่าเหมือนเดิมนะฮะบางคนที่ซื้อเอ่อชีสจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเขาก็จะมีชีสที่เป็นเนื้ออ่อนเอ่อเนื้อแข็งปานกลางแล้วก็เนื้อแข็งมากนะครับส่วนมากเนี่ยใส่กับพิซซ่าได้เกือบหมดนะครับแต่ที่นิยมนะฮะที่คนไทยชอบชอบแบบว่าชอบให้มันมีความหนืดก็มอสซาเรลล่าเนี่ยแหละครับนะฮะแล้วก็ที่ให้รสแบบนัวๆนิดนึงก็จะเป็นตัวนี้พาร์มาซานนะครับอันนี้เดี๋ยวเราขูดเตรียมไว้ก่อนนะครับ ตัวเนื้อสัตว์ก็เหมือนกันนะครับอย่างที่พลเล่าให้ฟังแล้วเราอยากใส่เนื้อสัตว์อะไรลงไปก็ได้แต่ส่วนมากเนื้อสัตว์ที่เราใส่ในพิซซ่าเนี่ยเนื่องจากพิซซ่าเนี่ยเราอบไม่นานใช่ไหมครับควรจะเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกดีแล้วนะครับอย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ซาลามี่นอกจากซาลามี่แล้วหมูแฮมก็ได้เบคอนก็ได้เปปเปอโรนี่ก็ได้จะเป็นไก่ก็ได้แต่ขอให้เป็นไก่ลมควันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากเราจะเห็นว่าจะมีลักษณะค่อนข้างบางๆนะครับเอาละละเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไปแล้วนะฮะ ซอสมะเขือเทศก่อนครับเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะเราจะพับครึ่ง ประมาณเท่านี้นะครับหลังจากนั้นชีสครับผมมอสซาเรลล่าก่อนแล้วกันแล้วก็ตามด้วยพาร์มาซาน อ่ะซาลามี่ เอ่อเราจะสังเกตว่าผักผลไม้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คู่กับตัวพิซซ่าเลยนะครับที่นิยมใส่กันเหลือเกินนะฮะอย่างในพิซซ่าฮาวายเอียนเนี่ยครับก็จะมี สับปะรดใช่ไหมครับบางคนก็จะใส่หอมใหญ่ด้วยนะฮะหรือนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เราใส่ได้นะครับเห็ดก็ใส่ได้ครับผมนะฮะแล้วก็ผักสีเขียวต่างๆจะเป็นผักขงผักโขมเนี่ยใส่ได้ครับการใส่ผักมีสองลักษณะครับบางลักษณะเราจะใส่ลงไปตอนอบเลยหรือบางลักษณะเนี่ยครับบางคนชอบที่จะเอามาโรยหน้าตอนหลังหลังจากที่ออกจากเตาอบนะครับอย่างผักโขมเนี่ยครับเราจะเลือกมาโรยหน้าตอนหลังเป็นลักษณะเหมือนสลัดก็ได้แต่พอดีผมทำแบบพับครึ่งนะฮะก็เลยใส่เลยแล้วกันนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราพับครึ่งนะครับผม พับแล้วก็เอามาปิดอีกด้านหนึ่งนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะฮะเหมือนเดิมเลยครับก็จับริมแป้งเข้าให้สวยนิดนึง นะครับเอานิ้วกดลงไปครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะฮะ เอ่อเราสามารถหาจาน เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะสไลด์ลงไปบนถาดอบนะครับค่อยๆยกเขาครับ น้ำมันมะกอกเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยเราทาได้ทั้งชิ้นเลยครับ อบใช้เวลา สิบสอง นาทีเท่าเดิมนะฮะนี่นะครับเราต้องใช้วิทยายุทธนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ถาดข้างในเนี่ยร้อนดีอยู่แล้วนะฮะนะครับวางลงไปครับ ฟุบดึงออกมาครับ อ่า น่ารับประทานมากๆครับโอ้ร้อนนิดๆนี่นะฮะแป้งก็จะกรอบทั้งชิ้นลักษณะอย่างนี้นะครับข้อดีของคาลโซนก็คือว่าเวลาที่รับประทานเนี่ยครับเขาหยิบขึ้นมาแล้วก็กัดอ้ำๆได้อย่างนี้นะฮะเหมือนกับทานแซนด์วิชเลยครับอ่ะลองลองลองดูด้านในนิดนึงนะครับ นะครับตัดออกมานะครับลักษณะด้านในเนี่ยครับก็จะ มีเครื่องมากมายที่อยู่ในนั้นนะครับชอบแบบไหนจะเป็นแบบเปิดหรือแบบปิดก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบที่เรานำมาฝากกันในวันนี้คาลโซนครับ แป้งพิซซ่านะครับนอกจากเราจะทำพิซซ่าธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับเรายังสามารถนำมาดัดแปลงเป็น snack ง่ายๆนะครับผมจะทำ breadstick หรือบางคนก็เรียกว่าขนมปังขาไก่เนี่ยฮะต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัว dough เนี่ยเขาไม่ได้เหมือนกันทีเดียวครับแต่สูตรนี้เป็นสูตรที่เราประยุกต์แล้วกันครับก็ให้เนื้อสัมผัสไปอีกรูปแบบหนึ่งในการทำ breadstick ของเราสูตรนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการมีดังนี้ครับพิซซ่า dough พื้นฐานเศษหนึ่งส่วนสี่สูตรหรือสองร้อยกรัมชีสพาร์เมซานเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย พริกคาเยนครึ่งช้อนชา เกลือผสมกระเทียมหนึ่งช้อนชาใบไทม์สดสองช้อนโต๊ะน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นสูตรที่ดัดแปลงมานะครับเราจะต้องดัดแปลงให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่าพิซซ่าโดนะครับนะฮะเราก็นำออกมาจากตู้เย็นพักให้คลายความเย็นเล็กน้อยนะครับอ่านวลแป้งนิดนึง อ่ะตบเอาอากาศออกเล็กน้อยนะครับสิ่งที่ผมจะทำให้พิเศษขึ้นนะครับก็จะใส่สมุนไพรลงไปครับวันนี้เลือกใส่เป็นเป็น ใบไทม์นะครับใบไทม์สดเราก็ต้องลูดออกจากตัวก้านก่อนนะฮะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับแต่ก่อนใช้เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าสับนิดนึง โรยลงไปเลยครับแล้วเราก็นวดนะฮะ ให้ให้เขากระจายไปทั่วๆตัวแป้งครับ นอกจากตัวแป้งของเราเนี่ยนะครับจะมีส่วนผสมของ ใบไทม์อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวรอบๆตัวแป้งเนี่ยครับเราก็จะปรุงรสนิดหนึ่งนะครับผมมี garlic salt มีพริกคาเยนเล็กน้อยนะฮะ เราผสมกันเตรียมไว้ก่อนเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีดตัว breadstick ของเรานะครับก็นวลแป้งนิดหนึ่ง พยายามรีดให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถาดอบของเรารองกระดาษไขก่อนครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือทาน้ำมันมะกอกครับ เสร็จแล้วนะครับเราเอาตัวเนี่ยฮะ seasoning ที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับโรยให้ทั่วครับสำหรับคนที่ชอบชีสนะครับพาร์มาซานใส่ได้ครับใช้มือเกลี่ยๆฮะเกลี่ยๆเกลี่ยๆเกลี่ยๆให้ทั่วๆเอากระดาษไขแปะลงไปนะฮะ ลูกนิดหนึ่ง เอามีดก็ได้นะฮะหรือพิซซ่าคัตเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับกลิ้งครับผมเป็นแท่งๆซ้อนกันได้ครับเอาหลังชนหลังนะฮะแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนครับผม วางลงบนถาดอบครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะได้ถาดหนึ่งเต็มๆเลยครับตรงปลายตรงไหนที่ไม่สวยคุณผู้ชมก็สามารถตัดแต่งได้นะครับเตาอบผมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราจะอบยี่สิบนาทีนะครับโดยที่ว่าพอเวลาผ่านไปครึ่งทางเราเอาถาดออกมาแล้วก็เขย่าเขย่าให้เขาพลิกด้านเล็กน้อยครับ การที่เรานำถาดออกมาแล้วเขย่านะครับจะทำให้ ตัวเนื้อตัวแป้งที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับได้หันขึ้นมาโดนกับความร้อนทำให้เขามีสีที่เท่ากันทั้งชิ้นนะครับเอาละครับใช้ได้นะฮะ หลังจากที่เราเอาออกมานะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการจะให้เป็นของขวัญหรือเอ่อเก็บไว้ทานนานๆนะครับสูตรนี้เก็บได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่ก่อนที่เราจะนำไปเก็บในกล่องสูญญากาศเราต้องพักเขาให้เย็นสนิทดีก่อนครับตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่นะฮะ อืม กรอบทีเดียวครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เราดัดแปลงมาจากแป้งพิซซ่าโดพื้นฐานเบรสติกครับ ก็แค่เรียนรู้สูตรนะครับเรียนรู้เคล็ดลับจากบทเรียนพิซซ่าของเรานะครับคุณก็สามารถทำพิซซ่าอร่อยๆได้เหมือนในรายการ My Cooking School หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วครับ และสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ
นิวทีวี เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต